Tech for you.
เซตหกร้อยวัตต์ ก็จะให้ตัว โมดูลนะครับ โมดูลตัว ทดสอบนี่ มาสี่นะ เป็นกล่อง heatsink นะครับ heatsink พัดลม ซี พี ยู Cooler นะ ก็คือเป็นพัดลม ซี พี ยู นั่นเอง ก็ใส่มาอย่างนี้ อันนี้จะให้มาสาม ก็ให้อีกกล่องหนึ่ง อืม นะ แกะกล่องมาก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เซ็ตละร้อยห้าสิบบาทตามข้อมูลนะครับนะ อันนี้แกะออกมา อันนี้เป็นตัวเมนนะครับ เป็นตัวควบคุมหลักตัวนี้ ส่วนพวกนี้เป็นตัวต่อ สามารถเชื่อมต่อกันได้หลายตัวโมดูล แล้วก็เพิ่มกำลังวัตต์ในการทดสอบได้นะ ตัวละร้อยห้าสิบวัตต์ กล่องนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับไฟเลี้ยงตัวโมดูล สิบสองโวลต์ สามแอมป์ ประมาณนี้ นี้ วิธีการต่อนะครับ DL24MP เป็น DL24 Series นะครับ ต่อวัดโวลต์วัดกระแสก็ประมาณนี้ มาดูตัวเมนหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวโมดูล แล้วก็หน้าจอ display หน้าจอ display ก็มีปุ่ม ปุ่มควบคุมต่างๆ อุปกรณ์เสริมที่แถมมา ในชุดนะ ผมเอาแบบพื้นฐานนะครับ ก็จะให้ตัวแปลง แปลงจากปลั๊ก ยู เอส เป็น อี ยู นะ เป็นจากอเมริกาเป็นยุโรปอะไรอย่างนี้นะ บ้านเราก็ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสอง อะแดปเตอร์แปลง แล้วก็จะมีปากคีบเบื้องต้นนะครับ ปากคีบเบื้องต้น สายไม่ยาวมากประมาณนี้ สาย temp sensor นะครับ สายวัดอุณหภูมิ กรณีเราไปทดสอบแบตเตอรี่นะ แล้วก็เอาตัวนี้ไป แตะนะ แปะไว้กับแบตเตอรี่เพื่อตรวจจับความร้อนของแบตเตอรี่ มีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ ตรงนี้ ครับเนี่ย ใส่ตัวนี้เอาไว้ทดสอบพวกพอร์ตต่างๆ Type C Micro ยู เอส บี นะครับ แจ็ค ห้าจุดห้า มิลด้วย ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ อ่า นี่นี้ก็ยังมีน็อตอีกนะครับ ให้มาอีกนะ ก็เหมือนกับสามเลยนะเนี่ยนะครับนะ ให้มาสามชุด เพราะว่าจะมีหกตัวนะครับ ด้านละหกตัวนะ อ่า นะครับ อันนี้เป็น อ่า พวก ยู เอส บี Trigger นะครับนะจะเป็น trigger ต่างๆซึ่งจะมีชิป ตัวประมวลผล trigger อยู่นะครับ trigger ก็พวก charger นั่นแหละครับนำมาไว้ทดสอบ charger Type C Type Micro ยู เอส บี มาเป็น Power Delivery Quick Charge อะไรอย่างนี้โปรโตคอลต่างๆเนี่ยนะครับทดสอบ อันนี้ก็สำหรับ DL ยี่สิบสี่ พี ดี Quick Charge Adaptive Fast Charge อะไรอย่างนี้ Fast Charge Protocol อะไรก็ว่าไป trigger นะเป็น trigger กรณีเอาไว้ทดสอบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็มาเชื่อมต่ออย่างนี้ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เอา Type C ไปเสียบกับ อะแดปเตอร์ชาร์จเป็นมือถือ ก็ทำการ trig ทดสอบว่าอะแดปเตอร์สามารถจ่ายได้วัตต์ตามที่ผู้ผลิตผู้จำหน่ายเขาระบุไว้ไหมอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นหัวชาร์จร้อยวัตต์ก็ใช้เครื่องนี้ทดสอบที่ร้อยวัตต์หนึ่งดูว่าสามารถทำได้ไหมนะครับ แล้วก็ trigger ว่าให้โวลต์ออกสูงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จำเป็นนะแต่ถ้าเป็นชุดพื้นฐานก็จะมีเหมือนกัน แต่ ไม่สามารถ trig ได้ ตัวนี้ ให้มาพื้นฐานแต่ไม่สามารถ trigger ได้ ตัวนี้ก็จะไปทดสอบทดสอบอย่างนี้ ทดสอบอะแดปเตอร์อย่างนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ก็เป็นทดสอบอะแดปเตอร์ได้ ผมก็เลยสั่งตัวนี้เพิ่มต่างหากในชุดเขาก็มีนะถ้าเราจะซื้อนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสำหรับอ่าเป็นฐานสำหรับทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ได้หลายไซส์ตัวนี้เขาจะมีขั้วตัวนี้เอาไว้เสียบอย่างนี้ แล้วก็ตั้งนะจะมีน็อตตรงนี้ ตั้งพอดีกันเลย อ่าจะได้พื้นพอดีกันอย่างนี้แล้วก็ล็อก ทีนี้เราก็ปรับ ปรับตรงนี้ นะครับ เข้ากับว่าแบตเตอรี่ไซส์ไหนอ่าคลายน็อตได้น็อตค่อนข้างตัวใหญ่นะ เนี่ยก็ปรับตามแบตเตอรี่ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็สามารถถอดเข้าออกง่าย อ่า แล้วก็ป้อนเข้าอย่างนี้ สายเส้นหนึ่งวัดโวลต์สายเส้นหนึ่งวัดกระแสก็จะทำให้วัดได้เที่ยงตรง อันนี้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ มาทดสอบดูพื้นฐานก่อน อันนี้คือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ เสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วก็เครื่องก็ทำงาน มันลมก็เริ่มหมุน อันนี้การทดสอบพื้นฐานก่อนนะครับ หน้าจอก็จะประมาณนี้ ผมชอบตรงนี้คือสามารถ ทดสอบได้หลากหลายนะครับ ทดสอบได้หลากหลายมากทั้ง Current นะ Current Control นะครับ มีอะไรบ้าง อ่า current control volt control นะครับ จะทดสอบด้วยโวลต์ จะทดสอบด้วยกระแสนะครับอะไรอีก ด้วยความต้านทาน ด้วยกำลัง power นะครับ แล้วก็เซตได้ มีการทดสอบได้หลายอย่าง อ่ะก็มาดู อันนี้เป็นการตั้งค่าพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับ ตั้งค่าความสว่างหน้าจอ standby กี่วินาที ความละเอียดนะครับ กระแสเนี่ยจะให้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ แรงดันสูงสุดที่ต้องการแจ้งเตือน ตัวนี้เครื่องจริงรองรับอยู่ที่ สองร้อย โวลต์ ก็จะปรับไปตามที่เขากำหนดมาก็คือ สองร้อยสิบ กระแสก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้ วัตต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร พัดลมจะให้ทำงานที่อุณหภูมิเท่าไหร่ก็มากกว่า ห้าสิบสอง อันนี้เราปรับได้นะ ทีนี้ผมก็จะทำการต่อ ต่อโมดูลที่ซื้อมาให้เป็น หกร้อย วัตต์นะครับ หกร้อย วัตต์ เพราะแต่ละตัวแต่ละตัวสามารถทดสอบได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็เอามาต่อต่อพ่วงกันก็จะเพิ่มกำลังวัตต์เข้าไปนั่นเองนะ ทีนี้ก็จะต่อแบบไหนนะครับ อืมแล้วแต่เรานะครับทิศทางเพราะว่า ขอให้ขาตรงกันนะ วี ซี ซี ขา วี ซี อะไรอย่างงี้ดูดูดูให้ตรงกันขากราวอะไรอย่างงี้ วางแล้วก็ตรงกันไหมนะครับ อ่าอย่างนี้นะต้องตรงกัน ก็ซ้อนกันนะครับจริงๆวางเสมอนะ ถ้าถ้าเราวางงี้จะเสมอกันเราก็ต้องเอามาทับกัน ทับแล้วก็ใช้สกรูที่เขาให้มาเนี่ยนะครับร้อยนะครับตัวเมียตัวผู้ ร้อยยึดให้ครบ ทั้งเอ่อหกตัว อีกฝั่งหนึ่งก็วางให้ตรงกัน อ่าอันนี้ไม่ตรงกันขาต้องเลือกต้องดูขาให้ตรงกัน S ก็อยู่ตรง S วี ซี ซี ก็อยู่ตรง วี ซี ซี ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าอย่างนี้ได้ แล้วฝั่งนี้เราก็ดูขา S ขา S อ่าอาจจะวางอย่างนี้ก็ได้ วางได้หลายทิศทางนะวางอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่ หรือเราจะวางอย่างนี้ก็ได้ S S ตรงกันไหมไม่ตรง ตรง วี ซี ซี อ่าอันนี้ตรงกัน อ่าตรงกันแล้วขาตรงนี้ก็ตรงกันด้วย เป็นการยึดทั้ง นี่เลยนะครับเนี่ย ยึดอย่างนี้ยึดอย่างนี้ยึดอย่างนี้อ่าแล้วก็ยึดอย่างนี้จะทำให้อ่าแน่นหนาดีมั่นคงดี เพราะมีการยึดกี่จุดหนึ่งสองสามสี่ นะยึดได้สี่จุด แต่ถ้าเราวางอย่างนี้มันก็ ถ้าวางอย่างนี้ แค่ยึดปีก นะครับ ถ้ายึดอย่างนี้จะแน่น ผมว่ายึดอย่างนี้แน่นหนากว่า ทีนี้เราก็เอาไปติดตั้ง กล่องหรืออะไรอย่างนี้ง่ายอ่าทีนี้ก็อาจจะไปวางไว้ที่กล่องเจาะกล่อง ถ้าเป็นพอร์ตเชื่อมออกไปอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นสาย temp นะพอร์ตตรงนี้ เนี่ยเอาไปเอาไปแปะไว้กับตัวที่จะมาทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือเป็นอะแดปเตอร์หรืออะไรก็ตามนะครับ เอาไว้ตรวจสอบอุณหภูมินั่นเอง ก็จะขึ้นที่หน้าจอว่า external temp อุณหภูมิภายนอก แล้วก็ internal temp ก็คืออุณหภูมิภายใน อันนี้ได้ หกร้อย วัตต์นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสี่ก็จะได้ หกร้อย วัตต์ อ่ะ อันนี้ผมโหลดคู่มือมาก็จะประมาณนี้ DL ยี่สิบสี่ MP Series Battery Tester นะครับ ก็สามารถได้ถึง หกร้อย วัตต์ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามที่กล่าวไปเมื่อกี้ อย่างนี้นะครับอ๋อก็ต่ออย่างนี้ นะ ตามคู่มือก็ต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อยังไงก็ได้เมื่อกี้ จะต่อเป็น สาม อย่างนี้ก็ได้เมื่อกี้ จะต่อเป็นอย่างนี้ก็ได้ ตามที่ผมทำเมื่อกี้นี่จะต่อแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็จะยืดยืดแน่นหนาดีแบบนี้ ATORCH DL ยี่สิบสี่ MP หกร้อย วัตต์นะครับ ใช้ ARM Cortex เลยนะครับ ใช้ ซี พี ยู อย่างนี้เลย ซี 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 วี ซี พี อะไรเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้คร่าวๆนะ ปุ่มกดแต่ละปุ่มทำหน้าที่อะไรบ้าง ตรวจสอบแบตเตอรี่ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ยู เอส บี Type C Type Micro ทดสอบ Power Supply ทดสอบอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์แบบนี้ ทดสอบพวก power bank ค่อนข้างจะครอบคลุมในการทดสอบเลยนะครับ อย่างเช่น charger โทรศัพท์มือถือยังได้หมดเลยนะ power delivery การชาร์จต่างๆถ้าว่าได้ถึง หกร้อย วัตต์ จริงๆตัวนี้เขาได้ถึง พันสองร้อย วัตต์ก็มีนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิน พันสองร้อย วัตต์นี่ไม่แนะนำให้ต่อแบบนี้แล้ว น่าจะมีลักษณะการต่ออีกแบบหนึ่ง อย่าซื้อนะครับ อย่าซื้อมาต่อ แล้วก็มีการ set jumper ด้วยว่าใส่ jumper ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้กี่วัตต์ แล้วก็เซตให้เป็นกี่วัตต์กี่วัตต์ เซตที่ซอฟต์แวร์ด้วย แล้วก็เซตที่ฮาร์ดแวร์ด้วย jumper นะครับฮาร์ดแวร์ ก็มีแอปด้วยนะครับ รองรับมือถือระบบ Android แล้วก็ iOS แล้วก็มีซอฟต์แวร์สำหรับคอมพิวเตอร์ด้วย บอกวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธตั้งค่าอะไร ที่จะดาวน์โหลดแอปมาติดตั้ง เป็นชื่อแอปว่า e test ถ้าซื้ออันเดียวก็ได้ร้อยห้าสิบนะครับสองอันมาต่อก็จะได้สามร้อย สามอันมาต่อก็ได้สี่ร้อยห้าสิบถ้าสี่อันก็หกร้อยวัตต์ ตามนี้นะ ใส่ jumper นะครับ อันนี้ออกก่อน เปลี่ยน jumper เป็นหกร้อยวัตต์ เพราะว่าผมจะต่อหกร้อยวัตต์ ถอด jumper ออกนะครับหกร้อยวัตต์ให้ใส่อย่างนี้ หกร้อยวัตต์ นะหกร้อยวัตต์คือตรงนี้ อันนี้คือหกร้อยวัตต์ ได้หกร้อยวัตต์แล้วนะครับฮาร์ดแวร์ทีนี้ก็จะเป็นการเซตนะครับ เซตที่หน้าเมนูใดก็ได้นะครับ เซตที่หน้าเมนูนะ ง่ายๆกว่ากด M ค้างเออกด on off ค้างแล้วก็ เลื่อนลงไป ไปที่ power อ่าเมื่อกี้ตั้งอยู่ที่สามร้อยนะครับ แล้วทีนี้ผมต้องการบวก ก็จะขึ้นหน้านี้มา ก็เลื่อนเอานะครับเอาหกร้อยวัตต์ได้แล้วก็กดเมนูโอเคอ่ะเป็นหกร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นสี่สิบแอมป์สองร้อยสิบโวลต์เหมือนเดิมแต่ได้กระแสขึ้นมาเป็นสี่สิบแอมป์ที่ power ด้วยก็หกร้อยวัตต์ กดปุ่ม M ไปเรื่อยนะครับ อันดับแรกก็คืออ่าออกนี้ก่อนพอหน้านี้ขึ้นมานะครับกดปุ่ม power on off ค้างไว้ตรงปุ่มล่างสุด แล้วก็กดปุ่ม M เลื่อนลงไปเรื่อย จนเป็นจุดที่เอ่อ over power นะครับ แล้วก็กดกดบวกลบ อย่างนี้ขึ้นมานะ แล้วบวกลบ เลื่อนเอา ตรงตรงที่วัตต์ที่เราเอามาต่อนี่ผมเอาหกร้อยวัตต์ก็กดปุ่ม M โอเค กดออกไปก็เป็นหกร้อยวัตต์แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้ เซตฮาร์ดแวร์แล้วก็เซตซอฟต์แวร์เสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะเอามาต่อ ขอให้ตำแหน่งตรงกันนะครับนะตำแหน่งตรงกันนะตรงนี้ เนี่ย จะมีชื่ออยู่ S S C V C V นะครับ D ground อะไรอย่างนี้ ให้ดูตรงกันชื่อตรงกัน แล้วก็ใช้ น็อตสกรูที่เขาแถมมา ร้อยยึดครบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการยึดเมื่อต่อพ่วงกันก็จะได้ประมาณนี้ ต่อยึดอย่างนี้ ก็จะทำให้การยึดแน่นหนาดีนะครับแข็งแรง สังเกตให้ดีนะครับขั้วให้ตรงกันนะสังเกตที่ว่าจะตรงกันยังไงก็คือสังเกตคำว่าแฟนนะครับนะ แฟนทั้งสองบอร์ดต้องตรงกัน นะครับนะถ้าถ้าดูขั้วอื่นเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าทับกัน แต่ดูตรงนี้นะแฟนนะบอร์ดนี้กับบอร์ดนี้ตรงกัน แล้วก็แบนแล้วก็บอร์ดนี้ ตรงกันแฟน บอร์ดนี้กับบอร์ดนี้ก็ต้อง ตรงกัน อันนี้ก็ตรงกันนะครับ ข้างล่างก็จะประกอบไปด้วย MOSFET นะครับ แต่ละบอร์ดบอร์ดละสี่ตัวนะใช้เบอร์ ซี เอส ห้าสิบ เอ็น ยี่สิบ ก็คือ ห้าสิบ แอมป์สองร้อยโวลต์ เป็น MOSFET ห้าสิบ แอมป์สองร้อยโวลต์ ทั้งหมดเลย เบอร์เดียวกันนะครับ สี่ตัว สี่ตัว ห้าสิบ แอมป์สองร้อยโวลต์นี่ก็ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็หารเอานะครับ หารสี่ แบ่งกันนะ แบ่งวัตต์กันไม่ให้ทำงานหนักเกินไปนะครับ เพราะว่า เป็นตัว battery tester ต้องใช้เวลาทดสอบค่อนข้างนาน บางทีอาจจะเป็นชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ MOSFET ค่อยๆสูญเสียความร้อนเบาๆนะครับ ต้องใช้เวลาทดสอบนานสำหรับการวัดความจุของแบตเตอรี่ ยิ่งถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมที่ ร้อย แอมป์สองร้อย แอมป์นี่ก็จะใช้เวลาการวัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ อ่า นี่ผมก็ตั้งฮาร์ดแวร์เป็น หกร้อย วัตต์ แล้วก็ตั้งซอฟต์แวร์เป็น หกร้อย วัตต์แล้วนะครับ ทำการทดสอบนะครับ อ่า เริ่มต้นก็ต้องพัดลมก็ต้องหมุนทั้งสี่ตัว อ่า อย่างนี้นะครับ สตาร์ทพ่วง นะ อ่า แล้วก็ boost ขึ้นมา อ่า ก็ได้แล้วนะครับ ดูซอฟต์แวร์ก็ ตรงนี้ ก็เป็น หกร้อย วัตต์นะครับ หกร้อย วัตต์ สี่สิบ แอมป์ ที่เราตั้งไว้ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆผมจะไม่ตั้งนะครับ เอาตั้งค่ามาจากโรงงานเลย ตั้งความสว่าง ตั้งอุณหภูมิพัดลมให้ทำงานก็คือมากกว่า ห้าสิบสอง องศาอย่างนี้ก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกตรงนี้นะครับ สายวัดตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส เวลา standby หน้าจอ นี่เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน ส่วนเวลาการ discharge นะครับ การคายประจุการดึงโหลดนะครับ แรงดันต่ำสุดให้ตัดที่เท่าไหร่ก็อันนี้เราตั้งอยู่ภายนอกได้นะตั้งอยู่ข้างนอกได้อย่างนี้ นะครับ ก็คือเวลา discharge แล้วก็โวลต์ต่ำตัด เช่นแบตเตอรี่ สามจุดหก สามจุดเจ็ด โวลต์ก็ตั้งต่ำตัดไว้ที่ สองจุดห้า โวลต์ ถ้าต่ำถึง สองจุดห้า โวลต์ก็หยุดหยุดการ discharge หยุดการดึงกระแสดูความจุแบตเตอรี่ที่ได้มานะครับก็ตัวนี้ก็เป็น ซี ซี Control Current ก็คือควบคุมด้วยกระแส ตอนนี้ตั้งไว้ที่ ห้า แอมป์ เพิ่มบวกลบก็แค่บวกลบเข้าไปแค่นั้นเองนะ อ่า ถ้ากดเมนูก็คือการเลื่อนหลัก การเลื่อนหลักอาจจะเลื่อน สี่ แอมป์อย่างเงี้ย ตั้งถึงได้ละเอียดดีนะ นะครับ ตั้งได้ละเอียดดี อ่า ตั้งเป็นศูนย์ อ่า อย่างนี้ได้นะครับ แต่ผมต้องการหนึ่งก็อย่างนี้นะ แต่ถ้าต้องการสิบก็คือเลื่อนหลักมาอยู่ตรงนี้ ก็คือเป็นการเลื่อนหลักนั่นเอง อ่า อย่างนี้ สิบ แอมป์ ก็เลื่อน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  มานะครับ ละเอียดเลยนะ จุดทศนิยมสี่หลัก กดเมนูค้างไว้เพื่อจะเปลี่ยน โหมดการทดสอบ ทดสอบด้วยโวลต์ ห้า โวลต์นะครับ ทดสอบด้วย อ่า นี่บวก เมื่อกี้หยุดกระพริบนะ หกจุดหนึ่ง โวลต์อะไรอย่างนี้ ศูนย์นะ กดใหม่นะครับอ่า เห็นไหมอันนี้เราตั้งเวลาได้นะครับเลื่อนไปตัวอื่นนะ อย่างเงี้ยตั้งโวลต์ได้ หรือ off บวกลบก็คือนั้นก็เลื่อนหลักก็โอเคแค่นั้นเอง รู้สึกว่าจะตั้งอยู่สามอันนี้แหละนะครับก็คือโหมดในการ test จะเป็นกระแสเป็นโวลต์เป็นวัตต์ แล้วก็มาตั้งเวลาเวลาที่ชาร์จเวลาดึงกระแสนี่เท่าไหร่แล้วก็ตั้ง cut off ก็คือโวลต์ต่ำตัดนั่นเองตั้งไว้อย่างนี้กดโหมดค้างไว้นะครับ กดครั้งกดครั้งหนึ่งก็เลื่อนมาอันนี้ อ่า อย่างนี้นะครับ กดโหมดค้างไว้บวกลบเลื่อนโหมด ซี วี ซี อาร์ ความต้านทานนั่นเอง ซี พี คือ power อันนี้น่าจะเป็น power ได้สูงสุดอะไรอย่างนี้อะแดปเตอร์หรืออะไรที่เรามาทดสอบนี้ได้กำลังวัตต์สูงสุดเท่าไหร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อแบบนี้ดูแข็งแรงนะครับประกบสี่บอร์ดสี่โมดูลเข้าด้วยกันนี่จะดูแข็งแรงแล้วแต่เราจะ adapt แล้วแต่เราจะดัดแปลงนะครับว่าจะเอาไปทางไหนจะเอาแบบซ้อนกันก็ได้นะหา stand off มาซ้อนเป็นแบบเป็นตึกก็ได้หรือจะแผ่ออกไปอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตัวไม้บวกนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่จะได้แล้วแต่ดัดแปลงใช้งานตัวพวกอุปกรณ์เสริมในการทดสอบนะครับอันนี้ทดสอบแบตเตอรี่ได้ หลากไซส์นะได้หลายหลายไซส์ไซส์หลายขนาดนะครับ แล้วก็มีตัว บอร์ดโมดูลเอาไว้ทดสอบ charger นะครับ ทดสอบอุปกรณ์ชาร์จหลายอย่างนะทั้งอะแดปเตอร์แบบแจ็ค ห้าจุดห้า มิล พวกพอร์ตพอร์ตไมโคร ยู เอส บี พอร์ต Type C อะไรอย่างนี้เอาไว้ทดสอบอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือได้มี trigger ด้วยสามารถกระตุ้นได้ถึง ยี่สิบแปด โวลต์ก็เป็นประมาณนี้อุปกรณ์เสริมนะแต่ก็มีหลากหลายมีอุปกรณ์เสริมอีกเยอะแยะนะครับอันนี้ก็จะเอามาแค่แบบพื้นพื้นฐานก่อน